อาจารย์ก็ชอบพูดว่า คนไข้มีแค่ชีวิตเดียว
ใช่ เราจึงควรที่จะรอบคอบที่จะวินิจฉัยแล้วก็รักษาให้มากที่สุด แต่อาจารย์เขาไม่ได้บอกให้แก ยอมแพ้หรือว่าเลิกทำอาชีพนี้ป่ะ
แต่ผมว่าผมคิดดีแล้วอะ
ใจเย็นๆพี่ว่าแค่อารมณ์ว่ะ เดี๋ยวแกจิบน้ำก็ค่อยคิด ชีวิตเรายังอีกยาวไกลเว้ย
พลาดแค่ครั้งเดียว และความผิดพลาดที่สุดในชีวิตของผม ก็คือการที่ผมเลือกคณะตามที่พ่อแม่อยากให้ผมเลือกนี่แหละ
อะไรนะ
ชีวิตผมแม่งชอบเล่นเกมมากเว้ยพี่ แต่ผมแม่งดันเรียนเก่ง ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าชีวิตผมแม่งจะมาอยู่จุดเนี้ย ผมแค่คิดว่า จะใช้ความเก่งของตัวเองทำมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็คงรอดเอง แต่แม่งไม่เคยมีความสุขเลย แต่ตอนเรียนเนี่ย มันก็มีเพื่อน เฮฮากับเพื่อนไป แต่พอเรียนจบแล้วต้องมาทำงาน
ไม่ฟุกใจเย็นพี่ไง พี่ก็เป็นเพื่อนเราป่ะ
ไม่ใช่ดิพี่ คือ ผมอยากตื่นมาแล้วทำในสิ่งที่ผมอยากทำ ไม่ใช่ผมตื่นมาแล้วผมต้องทำอะไรก็ไม่รู้ที่คนอื่นอยากให้ผมทำ มันจะสำคัญตรงไหนอะพี่ ถ้าไอ้งานที่ผมทำมันได้เงินเยอะแยะ แต่ทุกวันแม่งผ่านไปด้วยความทรมาน ผมแม่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทุกวันนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่ และถ้าอาชีพเนี้ย ความผิดมันจบลงที่ผมคนเดียว มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่เพราะความผิดพลาดมันทำให้คนอื่นเดือดร้อน ผมแม่งโคตรอายตัวเองเลย